สวัสดีจ้า มาจ้าพี่น้อง มื้อนี้มีลาบมาสู่กินนะคะ มื้อนี้สิโซ้ย สุกเล็ก
ลาบเลือด
ลาบเลือดนะคะ กินกับลูกคือเก่าค่ะ มื้อนี้ ลูกข่อย
ส้มตำ
มาเด้อจ้า ตำบักหุ่ง
หวาน
โอ้ย <coughs> เผ็ดพี่น้อง
เปรี้ยวหวาน
ลูกโดด
นี่ไงบ่อยู่
โอ้ ไผเฮ็ด แม่แว่น
แม่เฮ็ดก๋วยเตี๋ยว
ไปซื้อยามใดลงให้หลายตลอด
ตอนมาเข้าเรียนอยู่นำสิร้อย มักพากันลอยออกมายามเที่ยง บ่อยากกินข้าวโรงอาหาร ย่าง ลางมื้ออั่นครูสิออกมาข้างนอก ขอครูขึ้นหลังกระบะ พากันนอนหลับ <laughs> หลังกระบะให้ครูไปส่ง
ขี้ดื้ออยู่ตลอด
ห่วย สุดได้นี่รุ่นนี้ ไปกินก๋วยจั๊บตำบักหุ่ง บ่ได้กินข้าวโรงอาหารเนาะ
คือบ่ใส่ข้าว ใส่ข้าวนำ อ่ะ เนี่ย คาคอ
น้ำ
มันละเอือนอยู่
น้ำนี่ดีกว่า เดี๋ยวตำบักหุ่ง
คือหมู่บ้านบ่ กรอบบ่
ว่างสับกัน
มันสุกแล้ว
ลูกโดด เลยคำเดียวจ้ะ เผ็ดแฮง
ลองมา
แซ่บๆ ด้วยจ้า
ไป
ข้าวเช้าข้าวเที่ยง
เอานมน้องเฮีย
อีกคำหนึ่ง คำสุดท้ายจ้ะพี่น้อง อิ่มละ พบกันคลิปหน้านะจ๊ะ
เก่ง